พรุ่งนี้รายการของเราจะมาดึกนิดนึง หลังจบการถ่ายทอดสดการแข่งขัน FIFA Futsal World Cup Thailand 2012 ช่วยบอกต่อกันด้วยนะคะ
สาวเมย์เฟื่องอารมณ์แฮปปี้สุดๆ หลังบินไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมกับหนุ่มกรรชัย แถมยังไปเจอเพื่อนซี้ที่นั่นอย่างสาวอ้ำที่ควงหนุ่มแอมพิธานไปเที่ยวด้วย ส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะสละโสด ซึ่งเมย์ก็บอกว่าคงจะเป็นภายในปีหน้า
มีเวลาว่างตรงกันพอดีแบบได้ไปญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วก็เคลียร์คิวพร้อมๆกันก็ได้ไปอย่างเงี้ยมากกว่าไปเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทริปนี้ก็เป็นทริปที่แบบเจอคนไทยเยอะมากแบบ เดินไปไหนก็ประเทศไทยไม่เจอกันนะ แต่ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเพื่อนสนิทอย่างอ้ำอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันอีกอะไรเงี้ยคือ อันนี้เราแบบไม่เตรียมกันนะอยู่ดีบังเอิญทุกอย่างมันลงตัวมากว่าอ้าวเธอก็ไปใช่ไหมวีคนี้อ้าวฉันก็ไปอ้าวตรงกันอะไรเงี้ย
นะคะพี่อ้ำก็ควงหวานใจไปเหมือนกัน
ก็ประมาณนั้น ค่ะ
ไม่มีข่าวมาว่าพี่เมย์กับพี่หนุ่มไปขอแต่งงานกันที่ญี่ปุ่นแล้ว
ผิดนะ จริงๆแล้วเมย์อะไรนะพี่หนุ่มขอพี่เมย์แต่งงานนะจริงๆพี่เมย์ขอพี่หนุ่มแต่งงาน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ถ้าช้ากว่าปีหน้าคงไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่
ใช่เพราะว่าก็เยอะแล้วอายุก็เยอะแล้ว ก็น่าประมาณนั้นแหละค่ะ
แต่ต้นปีกลางปีอะไรนี้ยังไม่ได้ plan
ยังไม่ได้ plan แต่ก็ไม่น่าจะไกลไปมากกว่านั้นแล้วแหละ อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่า มันก็ ป่านนี้แล้วอะค่ะ
ด้านลูกพี่ลูกน้องของเมย์อย่างหนุ่มน็อต วรฤทธิ์ก็ได้โพสต์ภาพที่ไปทำบุญพร้อมกับสาวจอย รินลณีและครอบครัวของทั้งคู่ในอินสตาแกรมโดยบอกว่าสนิทกับสาวจอยมากขึ้น แต่พอถูกถามว่าเป็นการทำบุญเพื่อเกื้อหนุนให้ความรักแฮปปี้ เจ้าตัวก็รีบปฏิเสธทันที
ไม่หรอกครับพอดีว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมทั้งครอบครัวนะครับผมทั้งพี่แนนทั้งพ่อด้วยนะครับแล้วคุณแม่ก็ ชวนไปเป็นประธานปิดทององค์พระประธานที่วัดต่างจังหวัดนะครับผมก็พอมีบุญดีๆอย่างนี้เราก็บอกจอยครับก็ชวนเขาไปครับ
เห็นวันนั้นที่เอารูปลงอินสตาแกรมต้องมีเขียนขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ก็
ทำไมต้องขอด้วย
เผื่อเขาไม่อนุญาต <laughs> ขอก่อนครับเผื่อจอยเผื่อเขาไม่อนุญาตก็ขอก่อนนะครับตามมารยาทครับจริงๆเรื่องทำบุญก็ไปบ่อยนะครับเพราะว่าตัวคุณจอยเองเขาก็ชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับเราก็อะไรดีแล้วก็ชวนกันไปครับ
ส่วนหนุ่มบี้ KPN ที่มีอายุครบ 21 ปีเต็มไปเมื่อวานนี้ เจ้าตัวก็ได้ชวนเพื่อนๆจากเวที KPN ไปทำบุญวันเกิดด้วยการสร้างรอยยิ้มและเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้กับน้องๆที่บ้านเด็กอ่อนในซอยเสือใหญ่อุทิศ ส่วนของขวัญวันเกิดจากสาวโบวี่อัฐมา เป็นเค้กก้อนโตที่โบวี่ยกไปเซอร์ไพรส์ถึงคอนโดเลยล่ะค่ะ
ตอนเกือบเที่ยงคืนแล้วมั้งครับผมก็อยู่ที่ห้องนี่แหละแล้วก็เขาก็ให้ คุณพ่อมาส่งมั้งครับแล้วก็บอกว่าเนี่ย มีของฝากมาที่ข้างล่างนะครับแต่ว่าเขาไม่อยู่เลยผมก็ลงมาจากคอนโดก็ แล้วเขาก็แบบถือเค้กแล้วก็จุดเทียนอยู่ แต่ว่า
เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้เห็นแล้วน้ำตาไหล <laughs> ไม่ใช่เห็นแล้วดีใจดีใจมากๆครับคือ เป็นเค้กชิ้นแรกในวันเกิดครับผมก็ขอบคุณเขามากๆขอบคุณมากๆที่แบบทำตัวน่ารักมากๆเลยครับ
หนุ่มมิกค์ ทองระย้าเคยบอกว่าปลื้มแนท ณัฐชานางเอกร่วมช่อง ซึ่งเป็นสาวตรงตามสเปคเด๊ะๆไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าตัวได้เดินหน้าจีบสาวแนทไปถึงไหนแล้ว ต้องไปฟังหนุ่มมิกซ์ตอบค่ะ
ตอนนี้ก็ยังบอกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่เราก็พูดความจริงอะว่านั่นก็เป็นสเปค
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็ยังปกติเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะคุยยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ไม่มีท่าทีอะไรว่า จะถอยหรือจะลุกมาหรือไม่มีเลย
ค่ะ
ยังครับ
อืม
ผมยังไม่ได้ลงจีบเต็มที่ฮะก็คือยังคุยในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม ค่ะ
นักร้องระดับดีว่าอย่างพี่ตู่ นันทิดานั้นแอบปลื้มหนุ่มเป้อารักษ์มาตั้งแต่ตอนเล่นละครเรื่องแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา โดยบอกว่าเป้แสดงได้น่ารักและเป็นธรรมชาติ และถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นละครคู่กับหนุ่มเป้สักครั้งค่ะ
ยินดีเลยค่ะเป็นยายเป้ก็ได้ค่ะเป็นยายเป้ก็ได้ค่ะ <laughs> ชอบเป้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนดารานักแสดงทุกคนก็มีความน่ารักเป็นตัวของตัวเองแล้วฮะแล้วก็พี่ก็ชอบเป้มาตั้งนานนะคะก็บางทีก็บอกฝากน้องๆไปเอาวันนี้ได้เจอเป้เหรอฝากกอดไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไปเจออะไรก็ไม่รู้ตัวเราแต่รู้สึกว่าเขามีความน่ารักนะคะแล้วก็เล่นอะไรเป็นธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใครที่จะไปเที่ยวงาน GTH Day ในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ มีบัตรเข้างานมาแจก 5 รางวัล ส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มาที่อีเมลดาวกระจาย @polyplus.co.th รับไปเลยท่านละ 2 ใบค่ะ